แม่ดูผม แม่ดูอยู่ค่ะ Hayate ชอบความท้าทายลูกมากเลย Hayate สวยงาม สวยงามลูกสวยงาม ตรงกลางนะครับลูกตรงกลางนะตรงกลางนะ
Our middle lane tower is under attack.
สวยงามลูกดูอยู่ลูกดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ลูก
Cannoneers have spawned.
ดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่ข้างล่างข้างล่างไหวไหมลูกข้างล่างไหวไหมเขาไม่มีกบลูกเล่นได้นะ Hayate อืม
An ally has been
มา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  Hayate ลูก Hayate นะกบเข้ามาลูกกบเข้ามากบเข้ามากบเข้ามาลูกกบเข้ามากบเข้ามากบเข้ามานะดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่นะโอเคแล้วก็ข้างล่างได้เลยค่ะดูอยู่ลูกดูอยู่กบกบอยู่นี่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 กบกบอยู่นี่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 กบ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 อยู่นี่กบอยู่นี่ลูกกบอยู่นี่กบอยู่นี่กบอยู่นี่
Our middle lane tower is under attack. Enemy ultimate. Dark Slayer has been summoned. Your tower has been destroyed.
ไปค่ะดูอยู่ลูกดูอยู่ลูกดูอยู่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 นะลูกนะดูอยู่นะดูอยู่นะลูกดูอยู่นะดูอยู่นะดูอยู่นะ Hayate Hayate ลูก Hayate ให้ดู Hayate อยู่ลูก Hayate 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 นะ Hayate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  นะลูก Hayate นะดูอยู่ลูกดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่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 ลูกดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ข้างล่างอย่าลืมนะข้างล่างอย่าลืมนะ
Enemy onslaught.
อืมเอาลูกเอาเอาเอาดูอยู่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 เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วอืมมาอืมแล้วก็สวยงามลูกเรียวมะดีลูกเรียวมะดีเรียวมะดีอืมเราต้องเคลียร์คลิปก่อนนะเราต้องเคลียร์คลิปก่อนนะลูกไม่งั้นสวยงามอืมเรียวมะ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 ตึงเรียวมะตึงโอ้โหเรียวมะตึงอ่ะเฮ้ยเรียวมะตึงแฮะเฮ้ยเรียวมะตึงจังเลยเนี่ยเวลาเขากดติดตามเสียงจะดังติ้งหนึ่งแล้วก็มีชื่อลูกขึ้นตรงนี้นะคะลูกดักเกิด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 แต่ระวังนะลูกระวังนะดักเกิดแต่ระวังนะไม่นอนกี่โมงคะใกล้แล้วลูกใกล้แล้วกะว่าจะเจ็ดเขาเข้า dark ลูกเขาเข้า dark กบมานะกบมากบมากบมาลูกเขาเข้า dark นะ บอกเลยลูกบอกเลยลูกสวยงามครับสวยงามสวยงาม สวยงามลูกลูกเล่น dark ได้นะเล่น dark ได้นะลูก เล่น dark ได้นะ Hayate นะ Hayate Hayate กบนะกบอยู่นี่กบอยู่นี่ Hayate นะ Hayate Hayate นะ Hayate นะ ซีนซีนเหรอลูกซีนเหรอ
Ally has been defeated.
สวยลูก
You have defeated an enemy.
Hayate ลูก Hayate Hayate ไปลูก ไปไปเดิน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 แต่ยังไม่มีจับลูกแต่ยังไม่มีจับนะแม่ยังไม่มีจับนะลูกเดินนะเดินนะเดิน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 ระวังลูกแม่ยังไม่มีจับนะระวังนะระวังนะแม่ยังไม่มีจับแม่ยังไม่มีจับระวังลูกอ้าวยังยังไม่มีจับอ๋อมีแล้วมีแล้วลูกมีแล้วมีแล้วมีแล้วโทษโทษลืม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  ลืมลืมมีแล้วลูกมีแล้วมีแล้วเอาเอา dark ลูกเอา dark เอา dark ลูกเอา dark นะ ดูดูลูก ระวังนะลูกระวังนะแม่ยังไม่มีจับลูกระวังนะลูกแม่ยังไม่มีจับแม่ยังไม่มีจับ ลูกระวังลูกแม่แม่ยังไม่มีจับนะ Hayate เอา Hayate เล่นเล่นกลางลูกเล่นกลางเล่นกลางเล่นกลางดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ ดูอยู่ลูกดูอยู่นะ ดูอยู่ลูกดูอยู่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 ลูกดูอยู่ลูกดูอยู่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  กบมากบมาติดกบติด ดูอยู่ลูกดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่อ๋อล็อกเขาล็อกขาแม่เขาล็อกขาแม่ Hayate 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 ไม่กล้าเข้าเลยลูก Hayate ไม่กล้าเข้าเลยลูก Hayate Hayate ไม่กล้าเข้า Hayate ไม่กล้าเข้าลูก Hayate ไม่กล้าเข้า Hayate ไม่กล้าเข้าลูกเล่นกลางได้นะลูกคีบเราตัวใหญ่ คีบเราตัวใหญ่ กบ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 ดูอยู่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 ลูกดูอยู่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 ลูกดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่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 ลูก Hayate กลัวตายลูก Hayate กลัวตาย Hayate กลัวตายลูก Hayate ไม่กล้าเข้าเลย Hayate Hayate ยังกลัวตายเลยลูกไม่กล้าเข้าไม่ไม่กล้าเข้าเลยตอนนี้ Hayate ไม่กล้าเข้าเลย Hayate Hayate ไม่กล้าเข้าลูก Hayate ไม่กล้าเข้า ลูกไม่มี damage นะไม่มี damage เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ก่อนลูกเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะติ้งนิ่งติ้งนิ่งคือเสียงคนกดติดตามลูกเวลาคนกดติดตามเสียงจะดังติ้งนิ่งแล้วก็มีชื่อลูกขึ้นตรงนี้นะลูกนะ วันนี้แม่ไลฟ์ถึกมากแม่นอนไงลูกแม่นอนแม่นอนก่อนแม่จะมาไงลูกแม่ก็เลยนอนแม่ก็แม่ก็เลยไลฟ์ได้ ถ้าแม่ไม่นอนก็คือแบบไม่มีทางลูกไม่มีทางมันเป็นวันเสาร์ด้วยไง อ่ะติ้งนิ่งติ้งนิ่งคือเสียงคนกดติดตามลูกเวลาคนกดติดตามเสียงจะดังติ้งนิ่งแล้วก็มีชื่อลูกขึ้นตรงนี้ลูกนะ กบลูกกบ ลูกแก๊กสูงไปลูกสูงสูงมากเกินไปลูกเริ่มลอยแล้วลูกเริ่มลอยแล้วลูกเริ่มลอยแล้ว เริ่มลอยแล้วลูกลูกไปทำอะไรตรงนั้นลูก ในเมื่อก๊อตอยู่ตรงนี้ลูก ลูกไปทำอะไรตรงนั้นลูก โซนหน่อยลูกโซนหน่อยอ่าโอเคโอเค
Finish.
อืมโอเคโอเค thank you หายหมดนะหายหมดลูกหายหมดนะหายหมดแล้วลูกนะลูกพยายามยึดยึดพุ่มนี้ให้ได้อ่าอ่าโอเคโอเคยึดพุ่มนี้ให้ได้ลูกยึดพุ่มนี้ให้ได้ Hayate นะ Hayate นะ Hayate กลัวลูก Hayate กลัวลูกข้างบนขอเรียวม้าไปลูกเรียวม้าสู้ได้แม่ไว้ใจเรียวม้ามากตอนนี้เรียวม้าสู้ได้เรียวม้าสู้สู้สกัดได้แม่ไว้ใจลูกเรียวม้ามากตอนนี้ thank you แม่ไม่เห็นกบนะ
Perfect tactics are a form of art.
ข้อความ
Ability two is not ready. Pay attention. Ability two is not ready.
ใครอึดกว่าชนะนะใครอึดกว่าชนะนะใครใครอดทนกว่าชนะนะลูก
Can't stop me from leading the team to victory.
ใครอดทนกว่าชนะนะกบสวยงามลูกนั่นแหละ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 ลูกเล่นไปลูกเล่นไป Hayate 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 มา Hayate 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 แม่ดูอยู่ลูก Hayate เขาหลุดลูกเขาหลุดเขาหลุดเขาหลุดเต็มเปิด dark ลูกเต็มเปิด dark เต็มเปิด dark เต็มเปิด dark ลูกเต็มเปิด dark เขาหลุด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 นะเขาหลุดเขาหลุดนะเขาหลุดนะเต็มเปิด dark ลูกเต็มเปิด dark เขาหลุดเขาหลุดเขาหลุด
See only five
เขาหลุดเขาหลุดซีเรียสอืมเขาหลุดลูกเขาหลุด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 ลูกเขาหลุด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 ลูกเขาหลุดเขาหลุด Hayate มาลูก Hayate มาหน่อย Hayate มาหน่อยลูก Hayate มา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 ลูก Hayate Hayate อืมสวยงามลูก Hayate มาอุ้ย Hayate ไม่ออกมาเลยลูก Hayate มาลูกแม่ดูแล้วอย่ากลัวสิลูกลูกกลัวคือถ้าลูกไม่เข้า fight อ่ะแล้วเพื่อนจะเล่นยังไงลูก Hayate Hayate มาลูกออกมา Hayate ออกมาลูก Hayate ออกมา Hayate ออกมาลูก Hayate ออกมา Hayate ออกมาลูกลูกท้าทายแล้วลูกก็ไม่เข้า fight เลยอ่ะ Hayate ออกมาลูก Hayate ออกมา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 ลูก Hayate ออกมา Hayate ออกมาฮะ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 
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และยังมีกองทัพเหล่า player ชื่อดังมากมายที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวันและกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ เจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วเจอกันที่บูธ Richman Shop นะคะ